อาหารไทยแล้วก็จะมีเป็นพวกกุ้งเผายำถั่วพลูหลนกุ้ง หลนปูไข่นะคะส่วนพวกอาหารจีนเราก็จะมีเป็นพวกนึ่งซีอิ๊วเป็ดน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำอาชีพนี้ไม่มีใครทำเลยในครอบครัวเสร็จแล้วเราก็แต่งงานมาอยู่อยุธยาเราก็เลยมองว่าอยุธยาเป็นเมืองท่องเที่ยว แล้วด้วยว่าเป็นคนชอบทำอาหาร ก็เลยคิดว่า อาชีพนี้น่าจะ เหมาะกับตัวเราด้วยชอบด้วยเพราะว่าแต่เล็กๆมาเราก็เป็นคนทำกับข้าวแบบคุณแม่เสียตั้งแต่เล็ก เราก็ต้องทำกับข้าวให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเป็นสไตล์ไทยจีนนะคะไทยจีนแล้วเราก็จะเป็นพวกกุ้งแม่น้ำปลาแม่น้ำเป็นปลาท้องถิ่นนะคะอันเนี้ยมันต้องชอบแล้วต้องเอาใจใส่ ใส่ใจอะใส่ใจกับ ร้านแล้วก็ ด้านบริการ นะคะต้องดูแลลูกค้าแล้วก็ซื่อสัตย์กับลูกค้า อาหารไทยแล้วก็จะมีเป็นพวกกุ้งเผายำถั่วพลู นะคะแล้วก็พวกหลนก็จะเป็นหลนกุ้ง หลนปูไข่นะคะส่วนพวกอาหารจีนเราก็จะมีเป็นพวกนึ่งซีอิ๊วเป็ดน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถามว่าจริงๆละครเนี่ยเป็นละครประวัติศาสตร์หลายเรื่องอยู่ทุกครั้งที่มี ก็จะดี เพราะว่าคนก็จะมาที่อยุธยาจริงๆอ่ะคนไทยส่วนใหญ่ที่แขกเราที่นั่นอ่ะจะเป็นเสาร์อาทิตย์ซึ่งจะเป็นคนที่ไม่ใช่คนท้องที่นะคะแต่ถ้าต่างชาติเนี่ยก็จะเป็นวันธรรมดาแต่สัดส่วนของแม่เนี่ยคนไทยกับต่างชาติเนี่ย 30-70 30 คือต่างชาติ 70 คือคนไทย อย่างที่คุณแม่บอกไปอ่ะใจต้องรัก คือถามว่าเหนื่อยนะคะร้านอาหาร <laughs> เหนื่อยต้องรอบด้านเลยอ่ะ กับลูกค้า กับพนักงานหรือแม้แต่วัตถุดิบ มันต้องดูแลหมดเลยต้องใจรักแล้วเอาใจใส่กับตัวร้านอาหารนะคะแล้วก็มีความซื่อสัตย์กับลูกค้าแล้วก็เรื่องด้านบริการนี่ต้องนั่นมากเลยแต่ก่อนนี้เป็นสื่อทางทีวีใช่ไหมคะก็จะ มีตามช่องต่างๆติดต่อมาก็พอ on air ปั๊บก็ ตึมเลย เฉพาะเมนูที่ on air นะ <laughs> นั่นนะแต่ว่าตอนนี้ก็ ออกสื่อทางนี้ก็ไว ค่ะซึ่งทางโซเชียลก็ไวแม่มีที่อยุธยาหนึ่งที่แล้วก็ที่วังน้ำเขียวหนึ่งที่ ที่วังน้ำเขียวก็จะเป็นลูกอีกคนไปดู ขายในร้านเนี่ยแม่ก็จะมีร้านกาแฟสดนะคะแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีขนมไทยเข้ามาพอมีป้ายมิชลินปั๊บลูกค้าก็จะเอ้ยได้มิชลินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับเป็นอุ่นใจของเขาขึ้นมาหน่อยนึงว่าเขาเข้ามาร้านนี้ได้มิชลินนะอะไรอย่างนี้คือแม่ว่ายังไงก็ไปได้ร้านอาหารเพราะคนต้องกิน คนต้องกินใช่ไหมแต่อาจจะแบบโอเค drop ลงหน่อยต้องชอบในที่เราทำก่อน แล้วก็รักแล้วก็ใส่ใจอ่ะคือมีอะไรไหมโอ้ไม่เอาละไม่เอาละเด็กเด็กนั้นฉันไม่สู้แล้วหรืออะไรยังไงเนี่ย มันไม่ได้นั่นมันไม่ใช่ใช้เวลาแค่ ปี2 ปีใช่ไหมคะที่จะทำให้คนเชื่อเราได้อะร้านอาหารบ้านไม้ริมน้ำนะคะอยู่ในจังหวัดอยุธยา ถ้าท่านใดมาไหว้พระมาเที่ยวก็มาแวะได้นะคะอยู่ในตัวเมืองอยุธยา เข้ามาจากเจดีย์นักเลงเจดีย์วัดสามปื้มนะคะตรงมาตลอดเลยลงสะพานไฟแดงที่2เลี้ยวซ้ายวิ่งสุดถนน ถึงเลยค่ะ